สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิว DX Tega June นี่นะครับ <laughs> กับริวโดอยู่ด้านหน้าเลยนะครับเพราะกับริวโดเป็นคนใช้เขาให้เห็นว่าองค์ราชินีเทกาจูนเนี่ยเห็นไหมเปลี่ยนเป็นหุ่นยนต์ได้ด้วยนี่เขาบอกเป็น2โหมดบอกเหมือนกับของเทกาซอสเลยทุกคนด้านบนนี้แสดงให้เห็นว่าเปลี่ยนโหมดได้นะครับและด้านข้างนี้ก็ให้เห็นกับริวโดเท่ๆนะครับถือเป็นอาวุธและด้านนี้ล่ะฟ้าก็เห็นองค์เทกาจูนเป็นร่างหุ่นยนต์นะครับด้านหลังก็บอกวิธีการเล่นนะฟ้าแปลงร่างใส่แหวนเทกาจูนแปลงร่างชึบชับชึบชับนะครับเล่นกับแหวนเซนตาริงวงอื่นๆได้นะฮะและแน่นอนฮะเปลี่ยนร่างได้นะครับข้างใต้ไม่มีอะไรมาดูข้างในกันเลย นี่ครับออกมาจากกล่องก็จะเป็นแบบนี้มือเทกาจูนและเดี๋ยวมาดูนี่ก่อนนะฮะแหวนของเทกาจูนนะครับนี่ฮะ อันนี้เป็นแหวนที่ใช้ในตอนแปลงร่างนะครับเลื่อนหน้าขึ้นก็จะเห็นหน้าตาของเทกาจูนชัดๆนี่เห็นไหม เป็นหน้าเดียวกับที่อยู่ในฐานทัพของไบรดันนะครับนี่นะฮะ แล้วก็เช่นเดียวกันฮะแหวนให้มา2ไซส์นะครับอันนี้เป็นไซส์ที่เล่นกับเครื่องเล่นอันนี้เป็นไซส์ที่ไว้สวมจริงได้นะครับเหมือนกับเทกาซอสเลยแต่เป็นสีขาวนะฮะทีนี้มาดูตัวเทกาจูนนะครับก็รูปร่างของเขานะฮะก็เป็นมือนะฮะเป็นมืออย่างนี้แต่ว่ามีปืนอยู่ตรงนี้นี่เป็นปืนอยู่ตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้เป็นเหมือนดาบเป็นเหมือนมีดสั้น นะครับแบบนี้ฮะนี่ให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ ปั๊บ มีนี่แบบนี้ตรงนี้ด้วยนะฮะอย่างเฟี้ยวอ่ะนะครับสีสวยมากเลยนะคือมองผ่านกล้องไม่แน่ใจว่ามันสวยประมาณไหนแต่ว่าของจริงพี่ดูมารู้สึกว่าชอบมากกว่าสีของเทกาซอสอีกนะครับ มันขาวนวลอ่ะขาวมุกอ่ะนะฮะสวยมากเลยนะครับนี่ช่องใส่แหวนเหมือนเทกาซอสครับอันนี้ตรงส่วนของลำปืนตรงนี้เป็นอย่างนี้ <laughs> นะฮะ ฝาในส่วนของมีดสวยนะแต่เป็นยางตัวนี้เป็นยางหมดเลยนะฮะอย่างนี้เป็นเหมือนพลาสติกแข็งทีนี้เดี๋ยวให้ดูเทียบกับตัวเทกาซอสมือลักษณะเดียวกันนะครับแต่ว่าสีคนละแบบแล้วก็มี detail ต่างกันเขามีการเปรียบเทียบนะอันนี้เป็นเหมือนแบบกระดาษและนี้เหมือนกรรไกรการเล่นเป่ายิงฉุบของญี่ปุ่นเขาบอกการเป่ายิงฉุบของญี่ปุ่นเนี่ยบางที pose อย่างเงี้ยก็แทนกรรไกรได้ทำท่าอย่างเงี้ยแทนกรรไกรได้ไม่จำเป็นต้องอย่างนี้นะครับส่วนค้อนก็คือตัวกูเดเบิร์นนะครับซึ่งเดี๋ยวเอามารีวิวแน่นอนนะฮะแต่ช้าเร็วอยู่ที่ว่าพี่ดูแมนว่างมากน้อยแค่ไหนนะทุกคนอ่ะนี่นะฮะเทกาจูนกับเทกาซอสนะทุกคนนะนี่เหมือนกันเลยนะฮะแต่ว่าลวดลายไม่เหมือนกันแต่ว่าตัวพิมพ์เนี่ยเหมือนกันแต่ว่าลงสีลงอะไรเนี่ยต่างกันนะครับแล้วก็มี detail ต่างกันยิบย่อยนิดหน่อยเช่นตรงนี้นี่เทกาซอสไม่มีอะไรงี้ประมาณนี้อ่ะมาดูลูกเล่นกันดีกว่าเปิดสวิตช์ตรงนี้ครับ
私は欲する指輪と我が婿我竜ド。リングハンター我竜ド。私は欲す指輪と我が婿。
อันนี้เป็นเสียงแรกตอนเปิดเครื่องเลยนะ เพราะนั้นกดอีกทีน่าจะเป็นการิวโด
ガリュード。
เนี่ยพอกดอีกทีก็จะเป็น Ring Hunter การิวโด
リングハンターガリュード。
มี3เสียงฮะ กดค้างได้ไหม
私は欲する指輪と我が婿。
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคน <laughs> แปลว่าเสียงมีแค่นี้ แล้วละเคาะอ่ะ เคาะตอนนี้ ก็มีเสียงเอฟเฟกต์ เดี๋ยวมาลองแปลงร่างกันนะครับ นี่ฮะ แหวนเทกาจูนนะครับ เสียบเข้าไป ให้ฟังเพียวๆก่อน ซึ่งจริงๆลูกไอเสียงเนี่ยถ้าเราฟังในหนังเนี่ยทุกคนมันจะมีเสียงเบสของกีตาร์ดังชัดเลยแต่ว่าด้วยความที่ของเล่นเนี้ยมันเสียงเบสมันแทบไม่ออกเลยมันก็เลยแบบได้ยินแต่เสียงแบบเหมือนเครื่องดนตรีในงานแต่งชัดกว่าเสียงกีตาร์นะฮะทุกคน อ่ะให้ฟังอีกทีรอบนี้เดี๋ยวจะขอให้ดู ชอบจังหวะนี้ในหนังมากเลย เสียงมันเหมือนชักปืนเงี้ย <laughs> แปลงร่างเสร็จแล้วทุกคนเป็นการิวโดแต่โดมันเบามากนะแทบไม่ได้ยินเสียงโดเลยนะเผลอๆเป็นการิวอะไรเงี้ยเสียงเป็นยังไง เสียงจริง แสงสีแดง กดค้างสิ ก็เหมือนใช้ท่าเนาะยิงปืนใหญ่ๆนั่นเองปืนแรงๆอีกที นี่ประมาณนี้อ่ะมันเรียกเซนไตคนอื่นได้ลองดูอ่ะแหวนเอาเท่าที่พี่ดูแมนมีนะครับตอนนี้อ่ะลองดูโมโมทาโร่โดโมโมทาโร่ก่อนเสียงจะเป็นยังไง อันนี้เสียง standby เพียวๆ Dong Brothers นะฮะแล้วเสียงกดตรงนี้อ่ะ เสียงยิ่งปกติ เดี๋ยวลองกดค้าง นี่คือตอนแปลสภาพตัวเซนไตที่อัญเชิญออกมาให้เป็นอาวุธให้กับการิวโดนะทุกคนเดี๋ยวลองตัวอื่นบ้างบูมบูมเจอร์ล่ะ แสงสีฟ้านะ กดเถอะ <laughs> กดค้างเนี่ยเสียงน่าจะเหมือนกันลองดู เหมือนกันนะฮะทุกคนกดค้างเสียงเหมือนกันทุกตัวเลย อันนี้ก็เหมือนกันกดยิงธรรมดาก็เสียงเหมือนกันนะเพราะงั้นเดี๋ยวให้ดูแต่เสียงตอนเสียบลงไปนะ ต่อมาริวโซเจอร์ ผ่านมา3ตัวแล้วทุกคนเห็นอะไรไหมครับเห็นสำเนียงเขาไหมอันนี้ค่อนข้างเน้นภาษาอังกฤษเลย Ryu Soldier Dong Brothers นะฮะบูมบูมเจอมันจะออกเป็นเจอเลยนะทุกคนปกติแล้วเนี่ยในสำเนียงญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นจ้าริวโซจ้าอะไรเงี้ยแต่อันนี้ริวโซเจอสำเนียงฝรั่งเลยขายแบบทั่วโลกจริงๆฮะต่อมาจูเรนเจอร์เดี๋ยวลองตั้งใจฟังนะ ชัดป่ะจูเรนเจอร์นะฮะชัดๆเลยแล้วไฟสีเขียวฮะคิงโอเจอร์ อันนี้ไฟแดง สำเนียงการพูดไม่เหมือนกันด้วยนะอันนี้เป็นแบบเนิบๆแบบเท่ๆเลย King o j แล้วเดี๋ยวจะมีคำถามแน่แล้วถ้าที่แปลงร่างของโกจูเจอร์เสียงจะเป็นยังไงไปดูกัน สีแดงตามสีของแหวนนะ เป็นโกจูเจอร์แล้วกดไอเนี่ย กดค้าง เหมือนกับตัวอื่นไหนลองสีอื่นสิ เหมือนกันแต่สีตรงนี้แปลตามสีของเรนเจอร์ฮะ แค่มีสีเลยที่เปลี่ยนนะฮะแสงตรงนี้เปลี่ยนสีเดี๋ยวมาดูแหวนเรียกอาวุธหรือแหวนที่ใช้หุ่นยนต์กับเทกาซอสล่ะเสียงจะเป็นยังไงสีแดงกันเลย เฮ้ยดนตรีไม่เหมือนกันทุกคน Wolf Decalibur Fire แล้วสังเกตนะเขาออกเสียง Wolf ว่า Wolf เลยนะทุกคนถ้าเป็นสำเนียงญี่ปุ่นมันคืออูรุฟูฮะอันนี้คือ Wolf ชัดๆเลย อยากให้ทุกคนฟังอีกทีชัดๆเลยว่าเขาพูดว่า Wolf นะฮะไม่ใช่อูรุฟู สำเนียงฝรั่งมาเลยอันเนี้ย แล้ว Buster Fire ลองกดค้างนะครับ เป็นเสียงท่าไม้ตายของตัว Leon Buster Drano Hammer Fire เฮ้ยชื่อเสียงเท่ดี Unicorn Drill Fire จบไปแล้วเดี๋ยวแปลงร่างละมาแปลงร่างเป็นองค์ราชินีที่เป็นหุ่นรูปร่างยืนเหมือนเทกาซอสกันดีกว่าวิธีการเหมือนกันครับปั๊บปั๊บปั๊บ พูดว่า awakening นะครับหมุนตรงนี้ หลุดช่างมัน <laughs> นี่นะครับหมุนหมุนหมุนนี่แล้วก็หมุนตรงนี้ ขาออกมา ขาออกมาเหมือนเทกาซอสเลยทุกคนอันนี้มันจะเกี่ยวกันอย่างนี้อยู่นะทุกคนนะเอาออกอย่างนี้ ฟ้าบนี่ ฟ้าบนี่ ไม่ทันเพลงช่างมัน เดี๋ยวนี้เปิดออกมาเปิดหน้าออกมาปั๊บหัวนิ้วโป้งนี่เก็บไปก่อนปั๊บใส่เข้าไปครับ มา ดูลึกลับสง่างามและพี่แมนชอบมากกว่าเทกาซอสอีกทุกคนอ่ะเอามาเทียบเอ้ยลืมเอาปืนออกโทษทีโทษทีนี่ แขนตรงนี้ของเทกาจูนจะเป็นปืนฮะเป็นปืนนี่เป็นปืนนะฮะอย่างงี้ นี่แต่ของเทกาซอสเนาะก็ตามชื่อเขาก็เป็นดาบเป็นมีดสั้นจิ๋วๆมีดปอกมะม่วงไม่ใช่ <laughs> นี่เทกาจูนก็จะเป็นเหมือนปืนของเขานะฮะยืนเทียบกันนะเหมือนครับมันโครงเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าลงสีลง detail อะไรต่างกันซึ่งพี่แมนชอบตัวนี้มากกว่า <laughs> อาจจะเป็นเพราะสีมันจริงๆมันสวยจริงๆนะทุกคนของจริงอะมันขาวมุกนวลมากเลยแล้วก็ไอเนี่ยโดยเฉพาะไอ้ข้างหลังของมันเนี่ยมันโคตรสวยเลยพอมาพับอยู่ข้างหลังแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นปีกอะไรสักอย่างที่แบบว่ามันดูเท่อะมันดูเท่มากกว่าปีกเทกาซอสพับลงอย่างเงี้ยดูดิ ทุกคนคอมเมนต์กันหน่อยชอบเทกาจูหรือเทกาซอสมากกว่ากันครับ <laughs> ไหนแล้วมาลองฟังเสียงกันดีกว่าว่าเทกาจูเนี่ยเป็นยังไงบ้างหลังจากกลายร่างเสร็จแล้ว ไม่มีอะไรเลย <laughs> กดค้างสิ ก็เป็นเสียงท่าไม้ตายเขาเนอะไหนลอง ดูอีกที โอเคก็ประมาณนี้ฮะทุกคนฮะ เอ้ยเดี๋ยวนะเปรียบเทียบเสียงอันนี้ให้ฟังเสียงตอนตบจับเซ็นเซอร์อะทุกคนลองดูเสียงเซ็นเซอร์นะอันนี้ของคุณจูนนะ เหมือนกันไหมเหมือนเนาะ เหมือนอันนี้มันแหลมกว่านิดนึงอ่ะ กลายร่างเป็นมือดีกว่าเดี๋ยวมาฟังเสียงตอนเป็นมือกันเก็บปืนก่อน โอ้โหพออ้าอย่างนี้แล้วอย่างเท่เลยทุกคนโอ้ยเท่มากอ่ะมา ตอนนี้ อันนี้พลิกไปอย่างนี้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 แล้วก็ ปิดปั๊บ นิ้วโป้งมานี่ปั๊บปั๊บ หลักการเดียวกับเทกาซอสข้างหลังนี่ล็อกกันอย่างนี้นี่อ่ะลองดูนะครับเสียงตอนเป็นมือนะ อ่ะอันเนี้ยชัดอันนี้เป็นเสียงเหมือนชักปืน สนุก <laughs> โอเคฮะอ๋อแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะทุกคนที่พี่มาบอกว่าคำว่า wolf ภาษาญี่ปุ่นมันคืออุรุฟุเดี๋ยวให้ฟังจากอันนี้จะชัดเจนเลยฟังนะ นะอุรุฟุเดคาลิเบอร์โก้นะฮะกับอันนี้นะฮะให้ฟังอีกที ปิดท้าย เห็นไหมอันนี้เป็น Wolf the Caliber ชัดเลยนะฮะ สำเนียงอันนี้อังกฤษจ๋าเลยนะครับ ครับ ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ฮะสำหรับ DX Tega June นะครับผม ส่วนตัวชอบมากเลย ชอบนะฮะ สีสวยสวยเสียดายว่าสีพลาสติกตัวนี้สังเกตนะ อันเนี้ยมันขาวนวลมากเลยแต่ตรงนี้เหมือนขาวแบบขาวตุ่นนิดนึงอ่ะ เหมือนแบบตากแดดเยอะแต่เราก็ไม่ได้ตากแดดอะไรกันนะ สีมันไม่เท่ากันอ่ะทำไมอ่ะ คนอื่นไม่เท่ากันไหมอยากรู้จังเลยนะฮะอ่ะถ้าใครถูกใจลืมกดไลค์กดแชร์พี่แบนด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับโกจูเจอร์ถูกลิขสิทธิ์ดูที่การ์ตูนขับเท่านั้นหรือว่าช่อง 9 การ์ตูนก็ได้นะครับผมอย่าไปดูซับเถื่อนเด็ดขาดนะทุกคนตอนนี้ซับไทยเนี่ยก็มาตามหลังญี่ปุ่นแค่ไม่กี่สัปดาห์เองนะทุกคนตอนนี้เราสามารถผลักดันมาถึงขั้นนี้ได้แล้วนะฮะช่วยๆกันนะครับถือว่าพี่แมนขอสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
私は欲する。指輪と我が婿を。